สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง The Science of Being Great หรือชีวิตที่ยิ่งใหญ่สำหรับวันนี้เสนอบทที่ 9 เอกลักษณ์ที่เป็นหนึ่งเฉพาะตัว การสำนึกในคุณค่าของพระเจ้าคือความเจริญก้าวหน้าที่ถูกแสดงออกมาในธรรมชาติ สังคม และผู้คนที่คุณคุ้นเคย ทำตัวคุณให้กลมกลืนกับสิ่งเหล่านี้ การอุทิศตัวลงไปสู่สิ่งที่อยู่ภายในนั้น คือแรงผลักดันที่ก้าวไปสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่และสูงค่า ก้าวต่อไปคือความรู้สึกสำนึกและยอมรับความเที่ยงแท้ของกฎเกณฑ์แห่งพลังซึ่งอยู่ในตัวคุณ เพราะนั่นคือพระเจ้าที่ดำรงอยู่ในตัวคุณ คุณต้องมีจิตสำนึกที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณเองกับสิ่งสูงสุด สิ่งนี้ไม่มีอะไรผิด มันคือความเป็นจริงที่ต้องถูกยอมรับ เมื่อคุณเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า คุณต้องมีจิตสำนึกที่รู้ตัวทั่วพร้อม สิ่งดำรงอยู่ที่เป็นแก่นสารอันเป็นหนึ่งเดียว คือแหล่งที่มาของสรรพสิ่งทั้งมวล และสิ่งดำรงอยู่ที่เป็นแก่นสารนี้ มีพลังในตัวเองที่สร้างสรรค์สิ่งทั้งปวงขึ้น สิ่งนี้คือจิตสำนึกและความคิด ทำงานด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้และสติสัมปชัญญะ คุณรู้จักสิ่งนี้ดี เพราะคุณรู้ว่าสิ่งดำรงอยู่ที่เป็นแก่นสารนี้อยู่กับคุณและจิตสำนึกด้วย จึงกล่าวได้ว่าสิ่งดำรงอยู่ที่เป็นแก่นสารนี้จะดำรงอยู่กับจิตสำนึกเสมอ มนุษย์คือจิตสำนึกและความคิด และมนุษย์คือสิ่งดำรงอยู่ที่เป็นแก่นสาร ดังนั้นเขาจึงต้องเป็นแก่นสาร ไม่ใช่เป็นสิ่งอื่น และไม่มีสิ่งอื่นใดดำรงอยู่ในตัวเขาทั้งสิ้น และเมื่อมนุษย์คือสิ่งดำรงอยู่ที่เป็นแก่นสาร ความคิดและจิตสำนึกของเขาก็คือจิตสำนึกที่เป็นแก่นสาร มนุษย์เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ที่เป็นแก่นสารเริ่มแรก ที่เป็นแหล่งแห่งชีวิตทั้งมวล และเป็นพลังที่อยู่ในร่างกาย มนุษย์ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากพระเจ้า ปัญญาที่เป็นหนึ่งเดียวเหมือนกันในทุกๆที่ ดำรงอยู่ในทุกหนทุกแห่ง มีคุณลักษณะที่เป็นแก่นสารเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามีปัญญาชนิดนี้อยู่ในพระเจ้า และมีอีกชนิดอยู่ในมนุษย์ ปัญญาเป็นสิ่งดำรงอยู่ที่เป็นแก่นสาร นั่นคือพระเจ้า มนุษย์จึงเป็นเนื้อแท้ที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ดังนั้นพรสวรรค์ทั้งหลาย พลังอำนาจและสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในพระเจ้า ก็ต้องมีอยู่ในมนุษย์ด้วย ไม่ใช่อยู่ในตัวของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มีอยู่ในตัวทุกๆคน พลังทั้งมวลที่ให้ไว้แก่มนุษย์ มีอยู่ในสวรรค์และแผ่นดินโลก มนุษย์คือเอกลักษณ์ที่เป็นหนึ่งเฉพาะตัว เอกลักษณ์ของคุณเป็นหนึ่งเฉพาะตัวในแบบของคุณเช่นนี้เรื่อยไป ไม่มีที่สิ้นสุด และสมบูรณ์ได้ด้วยจิตสำนึกที่ยอมรับกฎเกณฑ์แห่งพลังที่เป็นส่วนหนึ่งของคุณ มนุษย์จึงเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น และเป็นหนึ่งเดียวในทุกๆที่ จงยอมรับตัวคุณเองว่าเป็นสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวที่รวมอยู่กับสิ่งสูงสุด เป็นผู้ที่มีคุณค่าสูงส่งและมีชีวิตที่ประเสริฐ ถ้าคุณบรรลุถึงสิ่งต่างๆตามที่ได้แนะนำไว้ ถ้าคุณมีมุมมองที่แท้จริง และอุทิศตัวอย่างสมบูรณ์ คุณจะหาเอกลักษณ์ของตัวคุณเองได้ไม่ยากนัก และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รับก็คือ พลังที่คุณเสาะแสวงหาจะเป็นของคุณ มีไว้สำหรับคุณ สร้างสรรค์ตัวตนที่เป็นหนึ่งเฉพาะของคุณด้วยพลังทั้งหมดที่มีอยู่ จบบทที่ 9 อย่าลืมกลับมาติดตามบทที่ 10 ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ